หล่อจริงๆเลยลูก หล่อมากๆเลยจ้ะเอ๋ โอ้โห น่ารักกันจังเลยลูก น่ารักมากเลยชมชมคนสวยค่ะลูก ชมชมคนสวยโอ้ยคอหลุดเหรอลูก โอ้โหคุณชายบางปอน คุณชายบางปอนครับ โอ้โหแม่ไม่มีผ้าไม่มีแต่ลูกไม้มีแต่ผ้าลูกไม้สีแดง ใส่ลูกไม้กัน เอออย่างเท่เลยดูสิมีกระดุมหลังด้วยเห็นไหม เอออย่างเท่เลยลูกปังปอน คุณชายปังปอนของแม่ อย่างเท่เลย โอ้โหคุณหนูช่ำช่ำเหรอคะ คุณหนูช่ำช่ำเดินโชว์หน่อยค่ะลูก เดินโชว์หน่อยค่ะ เดินโชว์หน่อยค่ะลูกมามาเร็วเดินโชว์เร็ว โอ้โห ข้าวต้มข้าวต้มสุดยอดแล้วครับลูกโอ้โหลูกชายไม่หล่อจังเลย หล่อจังเลยลูกข้าวต้มอ่ะลูก โอ้โหเสียต้มใส่เสื้อลูกไม้ นี่กระดุมหลังใส่เสื้อลูกไม้กระดุมหลัง สุขสันต์วันตรุษจีนครับเฮงๆรวยๆนะครับ โอ้โห โอ้โห เราเอาข้าวต้มเอา ข้าวต้ม ต้มหล่อจังเลยลูก อ่ะ อ่ะมา จ๊ะเอ๋ บน บนทำปากบนพี่คิมใส่เลยนี่พี่คิมพี่คิมติดติดคิ้วให้หนูเหรอลูกฮะปอนพี่คิมติดคิ้วให้หนูเหรอครับลูก โอ้โหทำไมมันหล่อเงี้ยลูกมองหาคิ้วตัวเองใหญ่เลย โอ้โห หล่อจริงๆเลยลูก หล่อมากๆเลยจ๊ะเอ๋ เออ เออหล่อจังเลยใส่ชุดจีน ลูกชายไม่หล่อที่สุดเลยลูก เอา เอา อืมดูเอาความหล่อ สุดยอดเออพี่คิมแต่งให้น้อง เอ้าไปไหนละอ่ะอยู่นี่